Canva มีร้อง Microsoft Design ใช้ AI ในการดีไซน์ออกแบบงานกันเถอะ ทำง่ายมาก ๆ เป็นไงไปดูกัน
สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับ Microsoft Designer กันดีกว่า Microsoft Designer นะครับ เป็นแอปที่พัฒนาต่อยอดมาจาก PowerPoint ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละนะครับ โดยเป็นการใช้ AI ของ DALL-E จาก OpenAI เนี่ยในการพัฒนาสร้างสรรค์งานต่างๆนะครับ ตั้งแต่กราฟิก อย่างโลโก้แบรนด์รวมไปถึงรูปประกอบโพสต์ลงโซเชียลต่างๆได้ที่
เข้ามา
designer microsoft dot com เลย จะต้องเข้าผ่านคอมพิวเตอร์หรือบน iPad เท่านั้นนะครับ บน iPhone จอเล็กไปเขาไม่ให้ใช้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่ Get Start for Free ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วล็อกอินโดยใช้ Microsoft Account ของเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ
ที่เรา
ก็คือเว็บเนี่ยจะเป็นแบบ AI ทั่วไปเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดู prompt จากฝั่งขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเขาออกแบบกันยังไงนะครับ ผมจะออกแบบงานแบบ Canva AI ที่สอนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้อง add image ก่อนนะครับ เราสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็เลือก from your phone ได้นะ แต่ผมเลือกจาก device ผมเองนะครับ ผมก็จะพิมพ์ prompt เหมือนเดิมนะครับ เราจะพิมพ์คร่าวๆครับ เช่น post Facebook Flash Sale นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่กดคำว่า generate ได้เลย ในระหว่างนี้นะครับ AI ของ Microsoft เนี่ยเขาก็จะเริ่มดำเนินการสร้างของเราขึ้นมานะครับ รอแป๊บ
โอเค
เสร็จออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น AI ช่วยในการออกแบบของเราขึ้นมาให้นะครับ คล้ายๆกับในส่วนของ Canva ที่เราได้ทำไปเลยนะครับ ใช้ AI ช่วยเหมือนกันนะครับ โอเค ผมชอบประมาณนี้นะครับ เราก็จิ้มได้เลยนะครับว่า Customize Design ได้เลย ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้ดีไซน์หรือรูปภาพต่างๆ ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ผมก็จะแก้ไขข้อความประมาณนี้นะครับ เรายังสามารถใส่visual ต่างๆ เช่นรูปภาพที่เราต้องการได้นะ เขาก็จะพยายามดึงคำว่า Flash Sale มาใช้นะครับ เป็น AI ช่วยในการหารูปนั่นเองที่ผมได้แก้ไขปรับปรุงต่างๆไปนะครับ ตอนนี้ในส่วนของดีไซน์ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปเราก็แค่กดในส่วนของการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตอนนี้สามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะแปลงเป็นรูปอะไรอย่างอันนี้เป็นคลิปวิดีโอก็จะเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ แต่ผมอยากจะได้เป็นภาพผมก็เลือก PNG ได้เลย เสร็จแล้วเราก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดครับ แหมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะได้ดีไซน์จากในส่วนของ Microsoft Design ออกมาง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ